ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวตามกัน รายการที่จะพาทุกท่านก้าวไปพร้อมๆ กันในเรื่องของการพัฒนาทักษะชีวิตการทำงานและการสื่อสาร เพื่อให้เราทุกคนนั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและมีเป้าหมาย ผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์อยู่กับทุกท่านเช่นเคยครับ ครั้งนี้เรายังคงอยู่กับชุดความรู้เรื่องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จด้วย Growth Mindset ต้องบอกว่าเป็นหัวข้อที่ใครทำงานอยู่หรือเป็นผู้นำทีมยิ่งไม่ควรพลาดเลยนะครับในวันนี้นั่นก็คือการสร้าง Growth Mindset ในการทำงานนั่นเองครับแขกรับเชิญคนพิเศษที่อยู่กับคุณผู้ฟังในวันนี้ครับยังคงเป็นครูจินคุณจินวราถิ่นทวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณโทนี่ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ครับผมครูจินครับเรื่องของ Growth Mindset ในที่ทำงานเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของหลายองค์กรเลยทีเดียวนะครับหลายคนอาจคิดว่า Growth Mindset เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองเฉยๆแต่จริงๆแล้วมันสำคัญกับการทำงานมากน้อยแค่ไหนครับ
สำคัญต่อองค์กรมากๆค่ะ เนื่องจากว่าเราพัฒนาตัวเองและก้าวไปสู่การพัฒนาองค์กรนั่นเองค่ะ ก็คือต่อจากนี้ไปเนี่ยในเรื่องของ Growth Mindset เราจะต้องเริ่มต้นเป็นวัฒนธรรมองค์กรเลยค่ะ จะต้องให้ทุกๆองค์กรเนี่ยมาวางวัฒนธรรมในการทำงานร่วมกันก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่การเปลี่ยนแปลงองค์กรก้าวไปสู่ความสำเร็จนั่นเองอะค่ะ ก็คือจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ ทุกคนในองค์กรต้องมาร่วมแรงร่วมใจในการที่จะพัฒนาความสำเร็จให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปในองค์กรของเราวันนี้ดังนั้นค่ะเราจะคุยกันในเรื่องของการทำงานแบบทีมเวิร์กการทำงานเป็นทีมการทำงานโดยมีภาวะความเป็นผู้นำ คนที่เป็นผู้นำต้องมี Growth Mindset อย่างไรบ้างคนที่เป็นผู้ตามหรือคนที่อยู่ในองค์กรจะต้องมี Growth Mindset อย่างไรบ้างและจะทำยังไงให้เกิดวัฒนธรรมขององค์กรในการพัฒนาต่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้องค์กรก้าวไปสู่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปต้องใช้คำว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเกิดใช้คำว่า Growth Mindset คือคำว่า growth คือการเติบโตค่ะเติบโตดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้ซึ่งมีประโยชน์ต่อองค์กรมากๆอย่างเช่นคุณโทนี่ถามว่า Growth Mindset จริงๆแล้วมีประโยชน์กับตนเองเนี่ยแน่นอนแล้วจะมีประโยชน์ต่อองค์กรได้ยังไงถ้าพูดถึงในตัวองค์กรนะคะถ้าพนักงานทุกคนเริ่มต้นจากการกล้าลองสิ่งใหม่ กล้าทำสิ่งใหม่ๆกล้าทำสิ่งในที่เป็นสิ่งท้าทายและประสบความสำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาองค์กรแล้วอะค่ะ นี่คือหนึ่งข้ออีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรถ้าเกิดทุกคนในองค์กรมี Growth Mindset ทุกคนจะไม่กลัวความล้มเหลวจะไม่กลัวคำติชมของหัวหน้างาน ของเจ้าขององค์กร เจ้าของบริษัท ทุกคนพร้อมที่จะต่อสู้กับความล้มเหลวเพื่อให้ประสบความสำเร็จ และยินดีน้อมรับกับคำวิจารณ์หรือคำติชมของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กร หรือคนในองค์กรด้วยกันเองหรือทีมงานของเราเอง ต่อไปค่ะ ถ้าพนักงานเรียนรู้ทักษะใหม่ๆตลอดเวลาและเรียนรู้ได้ไวด้วย ก็จะประหยัดเวลาในการพัฒนาองค์กรของเรา นี่คือสิ่งหนึ่งสิ่งที่ Growth Mindset ถ้าเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยเราทำยังไงดีล่ะคะ ให้พนักงานในองค์กรของเรา เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้แบบเร็วด้วย จะได้ประหยัดเวลาในการต้องมาฝึกอบรมในการเรียนรู้กันแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งถ้าเกิดทุกคนมี Growth Mindset เมื่อทำอะไรแบบท้าทาย และใช้ความคิดสร้างสรรค์ และไม่ยึดติดกับกรอบความคิดเดิมๆอะค่ะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมด้านความคิด หรือวิธีการที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายขององค์กรนะคะ ซึ่งเป็น keyword นี้เลยนะคะ คือองค์กรปรับตัวไวเมื่อโลกเปลี่ยนแปลง นี่คือ Growth Mindset ที่คุณโทนี่ถามว่าจริงๆ
อืม
แล้วพัฒนาเฉพาะตัวเองหรือเปล่า แน่นอนที่สุดค่ะ พัฒนาตัวเองนำไปสู่การพัฒนาองค์กร และยิ่งวันหนึ่งเรามานั่งพูดคุยกันในองค์กรว่าวันนี้เราทำยังไงให้องค์กรเราเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรแห่ง Growth Mindset แสดงว่าทุกคนพร้อมพัฒนาเปลี่ยนแปลง พร้อมเรียนรู้ พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะทำให้ทักษะตัวเองดีขึ้นในทุกๆด้าน คนหนึ่งทำทักษะของตัวเองให้ดีขึ้น 3 ทักษะ อีกหนึ่งคนทำให้ทักษะการทำงานของเรายอดเยี่ยมขึ้นอีก 3 ทักษะ ถ้าคนในองค์กรมารวมตัวกันแน่นอนค่ะ จะเกิดทักษะที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น และเป็นทักษะใหม่ๆด้วย เพราะทุกคนเรียนรู้ตลอดเวลา นี่คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นในองค์กรค่ะสำหรับ Growth Mindset
หมายความว่าคนในองค์กรเนี่ยต้องกล้าที่จะเรียนรู้ปรับตัวและไม่กลัวความล้มเหลวหรือคำวิจารณ์ใช่ไหมครับ
อันนี้แน่นอนที่สุดนะคะ
ครับผม
และในส่วนของหัวหน้า
ครับ
เรามาดูประเด็นทีละประเด็นเลยค่ะ ในส่วนของผู้นำหรือ
อืมๆ
หัวหน้าทีม หรือจะเป็นเจ้าขององค์กรจริงๆอะค่ะ อันดับแรกเลยก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อน ทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในองค์กรเห็นก่อนว่า ถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ย เราต้องยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และเรียนรู้ทุกๆวัน ทุกๆวินาที นี่คือความเป็นผู้นำของเราค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ถ้าเกิดจะสร้าง Growth Mindset ในองค์กรเนี่ยคือต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ พูดง่ายๆคือเราต้องชื่นชมผู้ที่มีความพยายาม และกระตุ้นให้ทุกคนเกิดวิธีการใหม่ๆในการทำให้ผลงานสำเร็จทำให้องค์กรสำเร็จ
ครับ
ไม่ใช่มองว่าวันนี้ขอแค่ดูเป้าหมาย โดยไม่ได้ดูว่าน้องๆเนี่ยพยายามมามากน้อยแค่ไหนวันนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้อาจจะไม่ได้ทำตัวเลขได้ถึงไตรมาสที่เราวางไว้ไตรมาสแรกนี้แต่ให้ชื่นชมสิ่งที่เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเขาพยายามแล้วเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเราชื่นชมตรงนั้นค่ะและให้ความสำคัญและก็แนะนำวิธีการใหม่ๆวิธีการดีๆให้กับเขาเขาก็จะพัฒนาไปถึงเป้าหมายเราได้โดยที่เราไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นตามเป้าหรือถ้าไม่เป็นตามเป้าแล้วเราจะต้องตำหนิติเตียนอะไรบ้างให้ดูความพยายามชื่นชมความพยายามของเขาและแนะนำเป็นโค้ชค่ะหาวิธีการใหม่ๆร่วมกันในการไปถึงเป้าหมายแบบนี้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องของ Growth Mindset ค่ะ ที่สำคัญอีกอันนึงคุณโทนี่ค่ะ
ครับ
ในองค์กรต่างๆเนี่ยควรจะมีการ เขาเรียกว่า discuss กัน
อืม
ระดมสมองกัน brainstorm กันคือเปิดรับฟังความคิดเห็น feedback ซึ่งกันและกันนะคะในวงเล็กๆในวงแคบๆแล้วก็ถี่ๆบ่อยๆซ้ำๆๆๆคือเป็นพื้นที่แห่งการเปิดรับฟังความคิดเห็นกันและพื้นที่นั้นต้อง safe zone ด้วย
อืม
เป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจด้วยเวลาที่เราจะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันในการพัฒนางานในแต่ละด้านขององค์กรนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด อันนี้คือประเด็นหนึ่งเลยที่อยากจะฝากกับทุกท่านไว้ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนาะ
ครับผมในการทำงานเป็นทีมเนี่ยต้องตั้งใจเรียนรู้แล้วก็รับฟัง feedback ด้วยแล้วก็ต้องกลับไปใช้จริงให้ได้โดยที่เราจะไม่โต้ตอบทันทีสำหรับคนที่วิจารณ์เรา
ค่ะ ใช่
อืม
เราต้อง น้อมรับก่อน
ครับ
ยอมรับก่อนแล้วก็กลับไปพิจารณาว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยเขามีเจตนาอะไรบ้างและเขามีเป้าหมายอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้ววิพากษ์วิจารณ์ในองค์กรในการทำงานเนี่ยคืออยากจะให้บรรลุเป้าหมายเดียวกันเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์มาหรือเขาแสดงความคิดเห็นอยากจะให้คนที่วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นหรือให้คำแนะนำคนอื่นนะคะใช้คำพูดที่เป็นเชิงบวก
แปลว่าในองค์กรต่างๆเนี่ยต้องมีพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็น safe zone สำหรับ
ใช่ safe zone ค่ะ
เรื่องตรงนี้เลย
ใช่พื้นที่ปลอดภัยหมายถึงพื้นที่ที่ปลอดภัยทางใจนะคะ
ใช่ๆ
ซึ่งเวลาการสื่อสารกันการพูดกันเนี่ยอยากจะให้เป็นคำพูดเชิงบวกเป็นคำพูดเชิงบวกเช่นอย่างจะให้ใคร
อา
เสนอความคิดเห็นสักอย่างนึงเนี่ยสมมุติว่าเขาบอกว่าพี่ทำแบบเนี้ย มันไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
มันไม่โอเคเลยผมว่าถ้าทำแบบเนี้ยไม่ถึงเป้าหมายแน่นอน
อืม
นี่คือพลังงานลบเนาะ
ฟังแล้วดูลบๆยังไงก็ไม่รู้
เชิงลบมากๆเลยอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าพี่
จะเปลี่ยนคำยังไงดี
ใช่พี่คะ วิธีการเนี้ยหนูว่ามันไปถึงเป้าหมายนะแต่มันอาจจะถึงเป้าหมายได้ช้า ช้ากว่าวิธีการเนี้ยที่พวกเราจะร่วมกันเสนอ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
หนูว่าเราลองมาปรับลองมาเปลี่ยนวิธีการหรืออาจจะเอาวิธีการเดิมของพี่ค่ะมาบวกมาผสมผสานกับวิธีการใหม่ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้
อืม
เราเชื่อว่ามันจะถึงเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายที่เราวางกันไว้เรามาร่วมมือกันดีกว่าค่ะ
อืม
นี่คือความหมายเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
ยังมีอีกหลายๆคำพูดยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมครับ
สมมุติว่าอยากจะให้พนักงานเรากล้าพูด
ครับ
กล้าถาม กล้าตั้งคำถาม ในการทำงานร่วมกัน แล้วเราอยากจะกระตุ้นเขาอะค่ะว่า ทำสิ อย่างเช่นแบบเธอพูดสิเธอทำเลยทำไมเธอไม่กล้าล่ะ
อืม โอ้
อันนี้คือแบบเป็น
ยิ่งไม่กล้าใหญ่เลยนะเป็นผมผมก็ไม่กล้า
ยิ่งไม่กล้าใหญ่เลย แต่ถ้า ทุกคนคะ ทุกความคิดเห็นวันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆต่อองค์กรของเราอยากให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นหรือว่า สามารถสอบถามพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะพลังเล็กๆของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคำถามใดก็แล้วแต่หรือสิ่งที่ทุกคนคิดออกมาเนี่ยค่ะมันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้พวกเราทำงานสำเร็จได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
ครับอืม
นี่คือประโยคที่แบบพลิกค่ะความหมายเดียวกัน
อืม
ความหมายเดียวกันแต่เราสามารถพลิกประโยคให้เป็นพลังบวกได้ หรือ มีคนมาถามหัวหน้า หัวหน้าคะหนูไม่เข้าใจตรงนี้เลยอะ แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาอยากให้ทำวิธีการเนี้ยแบบนี้กับวิธีการแบบนี้หัวหน้าคิดเห็นว่ายังไงคะ ก็ไปถามคนอื่นสิ
อ้าว
หรือไปถามหัวหน้าเธอสิ
โอ้โฮ
ก่อนที่เธอจะมาถามเราเนี่ยเธอต้องคิดเองก่อนได้ไหม
ครับ
เธอต้องไปคิดกันก่อนได้ไหมประเด็นแบบเนี้ยตกผลึกกันก่อนแล้วค่อยมาถามเรา
อืม
เนี่ยค่ะหัวหน้าถ้าเกิดว่าหัวหน้ามีพลังงานลบแบบเนี้ยไม่ได้มีเรื่องของ positive thinking หรือ growth mindset ในการที่จะร่วมพัฒนาเราและองค์กรไปด้วยกันเนี่ยลูกน้องจะรู้สึกว่า แล้วฉันจะต้องไปถามเขาไหมอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นหัวหน้าก็คงต้องเปลี่ยนพลังงานเชิงลบให้เป็นพลังงานบวกคำพูดต่างๆก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นเชิงบวกให้มากขึ้นตรงนี้ก็จะสร้างความสัมพันธ์อันดีในองค์กรด้วยนะครับผมเรื่องของการสนับสนุนการเรียนรู้ใหม่ๆล่ะครับสำคัญไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้สำคัญมากๆในองค์กรของเราค่ะ
ครับ
ในเมื่อเราบอกว่า Growth Mindset คือการเรียนรู้การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ให้เกิด ผลสัมฤทธิ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในองค์กรของเราดังนั้นค่ะเราควรสนับสนุนพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้กับพนักงานของเราให้กับองค์กรของเราเช่นมีการฝึกอบรมทักษะใหม่ๆทั้งคอร์ส onsite คอร์สออนไลน์หรือส่งเสริมให้พนักงานของเราเนี่ยเรียนรู้งานข้ามสายงานได้ อย่างที่เราบอกว่าวันนี้ Growth Mindset อยากให้ทุกคนพัฒนาทักษะหลายๆด้านวันนี้ค่ะเราอาจจะอยู่ในส่วนของแผนกการตลาด เราอาจจะพัฒนาไปสู่แผนกของ เรื่องของโฆษณาก็ได้ หรือเราอาจจะพัฒนาไปสู่แผนกของการประสานงานก็ได้คือพัฒนางานข้ามสายได้แล้วดูว่าลูกน้องของเราหรือพนักงานของเราเนี่ยมีความสามารถตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนคือใช้คนให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกความสามารถในขณะเดียวกันมองว่าเขามีความสามารถมากกว่าหนึ่งแล้วก็สามารถพัฒนาความสามารถงานได้ดังนั้นให้เขาเรียนรู้งานข้ามสายงานได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในทางเดียวจะได้ support กันได้ในหลายๆเวลาหรือบางขณะเนี่ยโอ้แผนกนี้คนไม่พอจำนวนไม่พอแต่เราดูแล้วว่าน้องคนนี้สามารถทำได้ทั้งสองแผนกสามารถที่จะมาช่วยเหลืองานกันได้และต้องไม่ overload งานของเขาด้วยอะค่ะ
ครับผม เรื่องของการให้รางวัลล่ะครับ ตรงนี้ดีไหม
อันนี้ดีมากๆเขาเรียกว่าแรงเสริมหรือพลังงานเสริมเลย
ครับ
นะคะแรงเสริมในการให้รางวัล
คำชมก็ได้
คำชมก็ได้
อืม
คำชม หรือการไว้เนื้อเชื่อใจวางใจให้เขาทำงานชิ้นต่อๆไปที่สูงขึ้นที่มีศักยภาพมากขึ้นที่เรียกว่าเป็นงานที่เรียกว่าระดับสูงขึ้นเรียกว่าเป็นการ up level ของเขาอะค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการชื่นชมอย่างหนึ่งหรืออาจจะให้รางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นพลังงานของการชื่นชมกันแบบนี้ก็ได้ค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดเนาะหรือ การใช้วิธีการสื่อสารเชิงบวกก็ได้ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องของการสื่อสารเชิงบวกการให้รางวัลหรือภาษาที่เรียกว่าภาษากระตุ้นเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เรากำลังชื่นชมและให้รางวัลเช่นกันนะคะลองเปลี่ยนวิธีการสื่อสารในองค์กรที่เรียกว่าเป็นภาษาที่กระตุ้น Growth Mindset ที่อยากให้ทุกคนในองค์กรอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะทำให้สำเร็จเป้าหมายเช่น วันหนึ่งถ้าเกิดเราทำงานร่วมกันแล้วค่ะให้ทุกคนได้เกิดกระบวนการคิดว่าทำแบบนี้แล้วมันดี ดีแล้วดียังไงแล้วจะไปต่อยอดให้ดีขึ้นยังไงเช่นใช้ภาษาว่า วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง คำถามไปเปิดสั้นๆนี่มีความหมายนะคะวันนี้เราทำงานร่วมกันจนสำเร็จ วันนี้เราเรียนรู้อะไรจากการทำงานร่วมกันในครั้งนี้บ้างจนประสบความสำเร็จหรือบางครั้งเกิดความผิดพลาดหรือล้มเหลวเราใช้คำนี้เลยค่ะว่าวันนี้ทีมงานของเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้างที่เกิดขึ้นจากการทำงานในวันนี้ที่มันผิดพลาดและล้มเหลวนี่ไม่ใช่การตำหนิค่ะแต่เป็นการกระตุ้นให้ทุกคนมาพัฒนาร่วมกันทำให้ดีขึ้นร่วมกันในองค์กรของเรา
อืม อืม
หรือถ้าเกิดว่า มีวิธีการหนึ่งที่เขาไม่สามารถทำไปถึงเป้าหมายได้หรือทำวิธีการนี้แล้วผิดพลาดเราลองใช้คำพูดว่าลองอีกวิธีหนึ่งดูไหม
อืม
คำนี้ค่ะดูมีพลังมากๆวิธีนี้ไม่สำเร็จลองอีกวิธีหนึ่งดูไหมคะ
ครับ
หรือลองอีกวิธีหนึ่งที่ทางนี้เสนอมาไหมคะฝ่ายนี้เสนอมาไหมคะเนี่ยค่ะเขาจะเกิดความพัฒนาและ growth mindset ทันที หรือ พูดกับลูกน้องเลยค่ะว่าวันนี้ไม่สำเร็จ วันนี้ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่พี่เชื่อมั่นว่าเรากำลังพัฒนากันอยู่ที่จะไปถึงจุดหมายหรือเป้าหมายได้
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้คือวิธีการสื่อสารเชิงบวกในองค์กร และในขณะเดียวกันนี่คือคำชื่นชมได้ด้วยเป็นพลังงานของการชื่นชมได้ด้วยแทนการตำหนิ
ครับ อา ฟังดูแล้วลูกน้องใจฟูขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ชื่นชมไปเลยว่าโอเคตอนนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พี่เชื่อมั่นว่าเธอกำลังทำได้อยู่เธอกำลังพยายามอยู่และกำลังพัฒนาอยู่เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปพร้อมๆกันโดยมีพี่คอย
อืม อืม
support นะแบบนี้ค่ะมันคือพลังของการส่งต่อ
อืม
Growth Mindset ให้กันเหมือนเมื่อตอนก่อนๆเนาะเราบอกว่าถ้าเราจะสื่อสารกับตัวเองให้เราใช้คำว่าใจ
ใช่
แล้วให้เราใช้คำว่าใจแต่ถ้าในองค์กรก็ใช้ได้เช่นกัน
ครับ
อย่างเช่นความไว้วางใจ
อืม
เติมคำว่าใจด้านหน้าของคำว่าใจเช่น
ไว้วางใจอืม
ไว้ใจ ไว้ใจ วางใจ เชื่อใจ มั่นใจ ใส่ใจ เอามาฝากคุณผู้ฟัง5ใจนี้ก่อน
ครับ
นี่คือการสื่อสารเชิงบวกเช่นกันค่ะไว้ใจ ลูกน้องจะรู้สึกว่าโอ้หัวหน้าไว้ใจเราเราจะส่งต่อพลังงานหรือศักยภาพของเราให้เต็มที่ในการทำงาน ความไว้ใจไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกแค่คำพูดอย่างเดียวค่ะเป็นพฤติกรรมเป็นกริยาท่าทางก็ได้ที่แสดงออกว่าเราไว้ใจลูกน้องเรา วางใจเนาะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
โอ้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาทุกเรื่องค่ะให้เขาได้แสดงออกซึ่งศักยภาพเต็มที่ในการทำงานโดยแสดงออกว่าเราวางใจนะ
ครับ
เราวางใจแล้วแหละเราไม่ไป กังวลใจหรือว้าวุ่นใจเวลาเขาทำงานเชื่อมั่นในตัวเขาพี่วางใจ ในตัวเธอเต็มที่ไปเลยค่ะพี่ไว้วางใจแล้วต่อไปเชื่อใจ นี่ก็คืออีกหนึ่งพลังงานของการส่งต่อเรื่องของ Growth Mindset หรือพลังงานเชิงบวกให้กับลูกน้องเช่นกันเชื่อใจหรือบางครั้งค่ะหัวหน้าต้องให้ใจลูกน้องก่อน
ครับ
ผู้นำต้องให้ใจผู้ตามก่อนแล้วเขาจะให้ใจเรากลับมาเราให้ใจเขาในทุกๆเรื่องทั้งด้านการงานทั้งด้านชีวิตส่วนตัวเขาด้วยสวัสดิการทุกอย่างหรือทุกอย่างที่ทำให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแสดงว่าเราให้ใจแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ใจกลับมาในการทำงานองค์กรของเราและองค์กรเราจะ Growth Mindset จริงๆค่ะทุกคนจะ Growth Mindset คือให้ใจกับการทำงานให้ใจกับผู้บริหารให้ใจกับองค์กร อีกหนึ่งใจเนาะใจที่5ที่ฝากคุณผู้ฟังในวันนี้คือใส่ใจถ้าเราใส่ใจในทุกเนื้องานขององค์กรของเราผู้นำนะคะและใส่ใจในทุกรายละเอียดของ ผู้ตามหรือคนในองค์กรของเราทั้งในเรื่องของงานและเรื่องส่วนตัวจะทำให้เขาเกิด Growth Mindset และพัฒนาองค์กรไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
อืม
ไว้ใจวางใจเชื่อใจให้ใจแล้วก็ใส่ใจ
ครับผมได้เทคนิคดีๆไปแล้วดูกันเรื่องของสิ่งที่ไม่ควรทำบ้างล่ะครับ
สิ่งที่ไม่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำในที่ทำงานเลยค่ะในองค์กรของเราอันดับแรกเลยต้องไม่โทษกันเอง
ครับ อืมสำคัญมาก
สำคัญมาก
ครับ
ครูจินใช้แบบนี้ค่ะว่าคนเราทำงานร่วมกันในองค์กรต้องรับผิดแล้วก็รับชอบด้วย
อืม
อย่า รับชอบอย่างเดียวต้องรับผิดด้วยกันด้วยนะคะต้องไม่โทษกันเองด้วยอันนี้สำคัญมากที่สุดเคยทำกิจกรรมหนึ่งกับทุกๆท่านเวลาไปฝึกอบรมในการเป็นวิทยากรนะคะ
ครับ
พวกเราจะให้ทุกท่านเนี่ยทำงานร่วมกันโดยการนับ1ถึง100อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่คุณครูสามารถนำไปใช้กับน้องๆนักศึกษาสกรได้รวมไปถึงคุณผู้ฟังทางบ้านสามารถเอาไปใช้กับทุกคนได้ในการทำกิจกรรมคือนับ1ถึง100ถ้าเกิดใครตกลงท้ายด้วยเลข2เลข4เลข6ไม่ให้นับให้ตบมือแทนแล้วส่งยิ้มทำวนกันไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆภายในระยะเวลา5นาที
ครับ อืม ครับ
ถ้าผิดแล้วเริ่มใหม่ถ้าทำถึง100ให้เฉลิมฉลองความสำเร็จ
อืม
ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะทำให้เห็นเลยว่า จะไม่โทษกันเองถ้าใครผิดพลาดให้อภัย
ครับ
เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันจับมือกันไปจนถึงเป้าหมายอันนี้คือต้องไม่โทษกันนี่คือหนึ่งกิจกรรมแล้วก็ไม่ตำหนิความล้มเหลวของกันแบบรุนแรงมากๆจนทำให้ทุกคนในองค์กรไม่กล้าลองไม่กล้าคิดไม่กล้าทำไม่กล้าพัฒนาตัวเองแบบ Growth Mindset และผู้นำค่ะต้องไม่ยึดติดกับตำแหน่งเกินไป อย่าเอาตำแหน่งหรืออำนาจทุกอย่างไปใช้กับคนในทีมงานหรือคนในองค์กร
อืม
ต้องใช้ใจค่ะ
ครับ
ใช้ใจทั้งหมดอย่างที่เราคุยกัน ไปเติมให้มากกว่า 5 ใจที่ครูจินให้ได้เลยนะคะ ก็คือใช้ภาษาใจคุยกัน ใช้ mindset ที่ดีคุยกัน ใช้ growth mindset คุยกัน ดังนั้นสรุปแบบนี้ค่ะว่า อยู่ในองค์กรสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือไม่โทษกัน ไม่ตำหนิกันแบบรุนแรง และไม่ยึดติดตำแหน่ง ขอให้ชื่นชมกัน ให้พลังงานบวกกัน ให้ทุกคนเรียนรู้ไว พลาดได้ ปรับตัวให้เร็ว และเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในที่ทำงานขึ้นค่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับวันนี้ขอบพระคุณครูจินมากๆเลยครับสำหรับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยพลังบวกและแนวทางที่นำไปใช้ได้จริงในตอนหน้าครับรายการก้าวตามกันจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ฟังอย่าลืมกลับมาติดตามรับฟังกันนะครับวันนี้ผมโทนี่กิติกรและครูจินจินวลาขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ